เสร็จแล้วครับหลวงตา ครับเสร็จแล้วครับผม <laughs> คุณหมอท่านรอผมอยู่นะครับ <laughs> นี่ก็ คุณหมอจะลากลับเลยใช่ไหมครับ
ทีมโรงพยาบาลบ้านแพงกลับครับ
ทีมคุณหมอโรงพยาบาลบ้านแพงลาหลวงตากลับ แล้ว
สาธารณสุขอำเภอครับ
เหลือแต่สาธารณสุขอำเภอนะครับคุณหมอบอก
รอบนี้มา3ครับ
มาสามบอกคุณหมอ
ครับ
มาสาม นะครับ นี่คุณหมอท่านมา รับช่วงต่อนะครับ
สู้
นะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับคุณหมอเดินทางปลอดภัยนะครับผม ครับผม ครับเดินทางปลอดภัยครับคุณหมอครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกถ้าหลวงตายังไม่ถึงง่ายต้องเจอคุณหมออีกแน่นอน
ครับนะ
<laughs> ครับผม นะครับ คุณหมอท่านจะลาหลวงตากลับแล้วนะครับนี่
ที่ผมถ่ายรูปเนี่ยหมอเลยเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ย
หมอคุณหมอ
ตายแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะคุณหมอเด้อครับผม เมื่อกี้นี่ผมคิดว่าผมจะถ่ายรูปไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
หลวงตาท่านก็รอคุณหมอท่านก็รอกล้องผมอยู่นะครับ รอโอ้ยถึงหลวงตาท่านเมตตานะเมื่อกี้นี่ ปกติพี่ๆเขาถ่ายเสร็จแล้วนะครับ หลวงตาเห็นผม <laughs> หลวงตาเห็นผมวิ่งถือกล้องไป แล้วท่านก็ยังไม่ลุกจากเก้าอี้ครับ แล้วก็คุณหมอด้วยท่านก็นั่งให้ถ่ายผมก็บอกว่าเสร็จแล้วครับนะครับ
ผมไปอยู่ไหนมา
<laughs> พี่ไม่รู้บอกว่าเป็นคุณหมอโอ้ย
ผมนึกว่าชาวบ้านเดินตาม
ที่พี่ถ่ายด้วยนะคุณหมอนั่นน่ะ ไม่ธรรมดาได้พี่นี่
เดี๋ยวต้องแคปหน้าจอมาเยอะๆเลยเนี่ย
พี่กรณ์
หลุดได้ไงวะเนี่ย
ไม่ได้เลยครับ
หลุดได้ไงวะ
<laughs> คุณหมอท่านมา สับเปลี่ยนนะครับเนาะ นะครับเดิน นะครับได้ดูแลหลวงตานะครับ
อันนี้ไม่ใช่หมอ
ทีมละ 10 วัน
นี่หมออะไร
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะถามดิพี่ถาม ไอ
อันนี้มาจากไหน
มาจากอนามัยเชียงกลม
ใกล้ๆนะ
อนามัยเชียงกลม ครับขณะนี้หลวงตาท่านก็จะริธุดงค์มุ่งหน้าต่อแล้วนะครับ หลังจากที่ท่านพัก ใต้ร่มยางพารานะครับเนาะ ช่วงนี้อากาศร้อนก็จะได้นิมนต์ท่านพักไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ร่มยางพารานี่นะครับ ได้ร่มยางพาราเป็นร่มเงา นะครับพอได้ ให้หลวงตาท่านได้พักเท้า เป็นช่วงๆนะครับ เพราะอากาศร้อนมากครับ ก็หลวงตาท่านก็เดินธุดงค์ไม่ได้ใส่รองเท้าด้วย ไปแล้วคุณหมอ
มาจากอุดร
ยกน้ำไว้ก่อนนะครับผมคุณแม่มารอบสองใช่ไหมคุณแม่ คุณแม่มารอบสองผมจำได้อยู่ครับ
อาจารย์โรงเรียน
สาธุ
ครับอาจารย์จากครูจะยกขึ้นไปเด้อครับเด้อหลวงปู่เคาะแล้วก็ วางเลยเด้อทำเพิ่นเมตตาให้แล้วละเคาะแล้วก็วางเลยเด้อ ลงกันที่ก็เริ่มให้แล้ววันนี้พูดแล้วโอ้ยเป็นก็7-8 โลเต็มผมพูดนะว่า
ทางพม่าโหดเยอะมากเลย
ทางลงอย่างเดียว
ทางพม่าโหดมาก
เดี๋ยวจะโหดตอนที่ออกจากบ้านเลิงไปนี่เลยโอ้บ้านเลิงไปข้ามไปน้ำโขงอย่างนี้เลยนะขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ครับขึ้นอย่างเดียว ขึ้นอย่างนี้นะ เอาอย่างนี้นะ
มาจะเป็นเขาแล้วครับ
แล้วก็โค้ง เนี่ยเหรอ
ก็คุณหมอมาใหม่นะครับมารอบคุณหมอมากี่รอบแล้วครับในรอบนี้
สามครับ
สามแล้วเนาะ จากโรงพยาบาล
จากสาธารณสุขบ้านแพงครับ
จากสาธารณสุขบ้านแพงครับ มาเปลี่ยน รับช่วงต่อนะครับ คุณหมอมา
บ้านแพงแบ่งเป็น2ทีมทีมที่1กับอันนี้ทีมที่2มา
ทีมที่1กลับไปแล้วทีมที่2กลับมานะครับเปลี่ยนช่วงนะครับ ได้ดูแลหลวงตานะครับ รอบที่3แล้วนะครับรอบที่3แล้วที่ ได้มา ดูแลหลวงตานะครับพี่น้องจะได้ทำทุกท่านทุกคน ก็จะเปลี่ยน ช่วงนะครับเรื่อยๆนะครับ โรงพยาบาล สาธารณสุขนะครับ หลายๆอำเภอนะครับของจังหวัดนครพนมนะครับ
มึงมีมาได้มาได้แล้ว
มีอยู่
ตรงนี้ อยู่ไล่ที่มันจะตรงนี้กัน ลงไปถึงต้นเขา
ฮะ อย่าบอกว่าเคาะแล้วเมียไม่เป็นทางเมียตี ทางนี้เจ้าที่สาธารณสุขก็จะมี ทำไร่ด้วยครับสวนยางนะ ของสวนยางของท่านผอ.โรงพยาบาล แต่ท่านเป็นคนบ้านเชียงกงนะครับ ผอ.
ถึงเนี่ยถึงอ่างเก็บน้ำ ฝานก พูดแล้ววันนี้เลยนั่นอยาก เลยนั่น มี
ลังกินไปไหนคนมาพยายามขายกัน เข้าไป
คือนี่เจ้าถิ่น แถวนี้ครับ เป็นต่ำของเจ้าถิ่นเลย
เอา
เจ้าถิ่น
ให้อยู่แถวนี้
เขาเนาะ
ให้อยู่แถวนี้ นะครับวันนี้สินี่ยังก่อนสิเข้าบ้านครับ
เอาที่แหละ
วันที่นี่บอกช่วง
หน้านี้มี2-3 วันให้หลัง ต้นยางเข้ามาได้ ต้นยางเข้ามา เป็นลม เฮ้ยเด็กเรื่องเขาเรื่องเขา
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ
ระดับนี้แล้ว เลี้ยงสูงวะระดับนี้เลี้ยงสูง